โอ้ยสามหก สุดครับ สวัสดีครับผมปาล์มจาก
สวัสดีครับ
Golf Master นะครับ
ครับผมโปรบูมจากอันดพาครับ
ก็วันนี้มีโปรบูมเป็นแขกรับเชิญอยู่ที่ Golf Master Fitting Studio นะครับ วันนี้เราจะมา fitting หัว Callaway Paradym เอ ไอ Smoke Triple Diamond กับโปรบูมกันครับ ก่อนอื่นให้โปรบูมลองอธิบายทรงหัวนี้ให้ฟังกันก่อนนะครับ
ครับจากหัวเอ่อตัว เอ ไอ Smoke ตัวใหม่นะครับ ก็ดูแล้วค่อนข้างมีความแตกต่างจากตัวเก่าเยอะเลย ความสวยงามแล้วก็ในเรื่อง forgiveness น่าน่าจะตีไกลและตีง่ายกว่าเดิมครับ
ส่วนตัวผมชอบลายด้านล่างมาก
อ่าลายด้านล่างสวยมากมาก
นะครับลายด้านล่างนี่สวยสวยจริงๆ ก็เดี๋ยวเราไปลอง fitting ดูครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าโปรบูมเนี่ย club speed ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า up นะครับ
ไม่น่าถึง <laughs> โอเคเดี๋ยวลองดูกันลองดูกันครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันครับแต่คือตีไกลมากตีไกลมากวันนี้สนุกแน่นอนครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะให้โปรบูมตีหัวเดิมก่อนนะครับ ซึ่งหัวเดิมเนี่ยคือ Titleist ที เอส อาร์ สาม Loft แปด ก้าน Tensei หนึ่ง เค White หกสิบ เอ็กซ์ เพื่อเป็น benchmark ก่อน ให้โปรบูมตีประมาณ ห้า ลูกครับ ลูกที่โปรบูมใช้ก็คือ Pro วี วัน เอ็กซ์ Left Dash นะครับ ซึ่งโปรบูมใช้อยู่แล้ว เดี๋ยวให้โปรบูมตีเป็นค่ามาตรฐานของไม้เดิมประมาณ
โอเค
ห้า ลูกครับก้านนี้นี่คือพี่เคยฟิตมากับหัวนี้มาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับมาแล้ว
เคยได้ไกลสุดกี่หลาครับตอนออกรอบ
ตอนออกรอบใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อรวมวิ่ง total แล้วอยู่ประมาณสามห้าสามหกประมาณนั้นครับ
สามร้อยห้า สามร้อยหกสิบนะครับ
ใช่
carry สามร้อยสิบสองโอเคครับ ก็ครบ ห้า ลูกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูตารางค่ากันนะครับ จุด Impact ก็จะอยู่ต่ำนิดหน่อยนะครับ แต่ club path กับ club face นี่ก็สัมพันธ์กันอยู่นะครับ เอาอินนิดๆหนึ่งองศา
อืม
หน้าไม้เปิดหน่อยๆ ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ลูก
สไลด์ไปได้
ขวานิดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปลองหัว เอ ไอ Smoke ดู
ได้ครับ
นะครับ เอาก้านไหนก่อนดีครับ
ลองเอาก้านที่เคยใช้อยู่ดีกว่าครับ
ก้านเดิมก่อนเนาะ
อยากรู้ว่าเทียบกันหัวต่อหัวได้เลย
โอเคครับ ไม้ที่ให้โปรบูมลองอันนี้ก็คือ เอ ไอ Smoke แล้วนะครับ กับก้าน Tensei White
เทนเซน้อย
หนึ่ง เค หก เอ็กซ์ สเปคเดิม อันนี้คือเปลี่ยนแค่หัวเท่านั้น มาดูว่าหัว Smoke นี่จะสู้ ที เอส อาร์ สาม ได้ไหมครับ เป็นไงครับลูกแรก
โดนไม่ดีนะครับ
ลูกลูกนี้โดนไม่ดีนะครับโดนในคอนิดๆ
โดนไม่ดี ใช่ครับ
carry แค่ สามร้อยสิบสอง นะครับสำหรับลูกลูกโดนไม่ดี ลูกนี้น่าจะหน้าไม้เปิดนิดนิดอ่า
เปิด
Face to Target Open สองจุดเจ็ด แต่ด้วยความที่ loft หัวเนี่ย loft เก้านะครับแต่หัวที
รอบเก้านะครับ
เอส อาร์ สามของโปรบูมอันเดิมนะ
อืม
loft แปด
แปด
แต่เราจะลองตีหัวเก้าดูก่อนนะครับว่าว่าเป็นยังไง club speed เพิ่มไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด โอ้ลูกนี้ไปถึง สามร้อยสี่สิบสอง หลา club speed หนึ่งร้อยยี่สิบหก spin ดีมากนะครับ สองพันสองร้อย
เออ
ลูกนี้โดนไม่ค่อยดี ไม่เป็นไรครับก็ทดสอบเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับว่าโดนไม่ดีระยะ
ระยะก็ยังไม่หายไม่หายระยะยังไม่หาย
เป็นยังไง ก็สามร้อยสิบเก้า สามร้อยยี่สิบ คือมันโดนแน่นนะ แต่ว่า
อืมแต่ว่า
หน้าไม้มันนิดเดียวเท่านั้นเองมันเปิดนิดเนี่ยนะมัน
อาจจะ ไม้นิดเดียว
ศูนย์จุดเจ็ด มันนิดเดียวเอง
<laughs>
นิดเดียวนิดเดียวโอ้แต่ club speed หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เลย
ดีครับโดยรวม
Impact นี่กลางมาก
ถ้า spin rate ดีว่าดีจัดเลย
คือพวกลูก miss hit ก็จะอยู่ประมาณ สองพันแปด
พันแปด
สองพันเก้า แต่ถ้าลูกที่โดนโดนหน่อยก็จะอยู่ที่ สองพันหนึ่ง สองพันสอง
ใช่ครับ
ถ้าลองเทียบ สอง ตัวแรกระยะก็อดต่างกันนิดหน่อยนะครับ ชนะอยู่
<laughs> ชนะที่สอง
carry ชนะอยู่ สอง หลา เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลองก้านต่อไปครับ
ได้ครับ
ก้านที่ สอง ที่จะให้โปรบูมลองก็คือตัว Ventus ที อาร์ Blue หก เอ็กซ์ นะครับ กับหัว เอ ไอ Smoke ลองดูว่าจะเป็นยังไงครับคือผมกำลังทึ่งกับเสียง Impact ที่ดีมากและลูกที่ไปไกลมาก โอ้โห นี่ carry carry โอ้ club speed ขึ้นไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้ว carry สามร้อยสิบเก้า แต่ผมชอบ Impact ลูกนี้ครับแบบขออนุญาตปรับกรีนเป็น สามร้อยห้าสิบ แล้วกัน
อ่า
มาดูแล้ว สามร้อยยี่สิบห้า นี่ตีเลยทุกลูกโอ้ตีมันจริงๆครับ สามร้อยสี่สิบสอง อีกลูกแล้ว
ต้องเร่ง หน่อย
Launch Angle ดีนะครับ สิบ มันทำให้ carry เราเพิ่มด้วย ก
อืม่
อนหน้านี้อาจจะมีบางลูกที่ loft แปด loft เก้า โอ้ โดนไม่ดีนะครับ สามร้อยสี่สิบหก หลา carry สามร้อยสิบเจ็ด หลา
อันนี้ลูกที่ห้าแล้วใช่ไหมครับนี่โดนไม่ดีครับ
โอ้ ตัวนี้ไปอีกครับ Ventus ที อาร์ Blue หก เอ็กซ์ นี่คือ spin น้อยลง ball speed เพิ่มขึ้นด้วย carry เพิ่มไปถึง สามร้อยสิบห้า เดี๋ยวเราไปลองก้าน Tour เอ ดี วี เอฟ หก เอ็กซ์ นะครับ
อืม
ให้โปรบูมพักกันสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะตีไป สิบห้า ลูกใส่ทีละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไมล์นี่อาจจะ
มีเหนื่อยบ้าง
มีเนี่ยนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยแต่ไม่มาก
นิดหน่อยครับ
ให้ให้โปรบูมเล่า impression ของ หัว เอ ไอ Smoke สักนิดหนึ่งครับ
ก็โดยรวมถือว่าเขาปรับออกมาได้ดีกว่าเก่าเยอะเลยนะครับ ก็ในด้านทั้ง speed ball speed club speed อะไรก็รู้สึกจะ ช่วยได้เยอะครับ
เทียบกับตัวปีที่แล้วเป็นยังไงครับ ของ Paradigm สองพันยี่สิบสาม
สำหรับความคิดส่วนตัวนะครับ รู้สึกว่า
ครับ
ปรับมาค่อนข้างดีกว่าตัวเก่า ไม่นิดนะครับ เยอะอยู่ใช่ครับเยอะอยู่ใช่ครับเยอะอยู่ก็โดยรวมถือว่าโอเคครับสำหรับคนที่สนใจในตัวนี้อยู่
เยอะ เยอะอยู่ เยอะอยู่นะครับ ครับผม
แนะนำครับ
ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้โปรบูมจะถึง สามร้อยห้าสิบ หลาไหมนะครับ เมื่อกี้ก็มี สามร้อยสี่สิบหก แล้ว อีกนิดเดียวเท่านั้น นะครับ
ได้ครับจะพยายามลองดูครับ
ไปดูกันต่อครับ
ครับ
โปรบูมก็อยู่กับตัว Tour เอ ดี วี เอฟ หก เอ็กซ์ นะครับ รุ่นใหม่ใกล้เคียงที่ไทเกอร์ตีเลยแต่ไทเกอร์นี่เป็น
นี่ก็ตีครับ
หก ที เอ็กซ์
ที เอ็กซ์
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสู้ตัว Ventus ที อาร์ Blue ได้ไหมครับ ตรงมาก แต่เหมือนโดนไม่
เออไม่ค่อยดีครับ
อืม ก็สำหรับลูกโดนไม่ดี สามร้อยสามสิบ หลา ผมว่ารับได้ รับได้ เสียงนี่คือแน่นมาก สามร้อยสี่สิบหก นะครับ ball speed หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด feel ก้านตัวนี้
ส่วนตัวชอบ
ครับขออีก
นี่ลูกที่ห้าใช่ไหมครับ
อ๋อครับผม
ซิว่าจะถึงกรีนไหม
ไป ไปนิด โอ้ ขอฟิน
<laughs>
โอ้โห club speed หนึ่งร้อยยี่สิบแปด club path เป๊ะมากครับ ศูนย์จุดศูนย์ โอ้ Impact ศูนย์ High ศูนย์ Toe นี่คือกลาง ไม่มีกลางกว่านี้แล้ว นะครับ นี่โอ้โห กลางเลย เราลอง Black อีกอันไหมครับ
ได้ครับ มันได้ fitting ก้านไปในตัวนะครับมาที่นี่
<laughs> แต่พี่ชอบ feel ตัว Ventus มากกว่า
อืม
มากกว่าอันเดิมด้วยไหม
มากกว่าอันเดิมนะเอาจริงแต่แต่ยังแบบว่าอันเดิมมันก็ตรงนะ
กว่าอันเดิมด้วย
แต่พอมาตีอันนี้แล้วรู้สึกว่า Ventus แม่งฉีกกว่า
สำหรับก้านตัวสุดท้ายของโปรบูมนะครับ สายโหดเลย Ventus ที อาร์ Black หก เอ็กซ์
หก เอ็กซ์ ครับ
สีดำนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าจะจะพุ่งแค่ไหน พุ่งจริงๆ <laughs> คือลูกพุ่งเกินก็ไม่ดีนะครับ
พุ่งใช่
เพราะหนึ่งคือ
แฮร์รี่หายครับ
สองคือ spin ต่ำ ถ้า spin ต่ำเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย โอกาสที่จะเสียช็อต ก็ง่ายกว่า ก้านอื่นไม่มี spin เท่านี้เลยนะครับสองพัน
ใช่ครับ
จะมีอยู่ต่ำๆเลย สองพันหนึ่ง สองพันสอง พุ่งเป็นจรวดเลยอะ เหมือนแบบ bullet เลยลูกนี้ นี่นะครับสังเกตว่าลูก
โอ้วิ่งจัด
carry ของโปรบูมเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยแปด ซึ่งน้อยกว่าก้านที่ลองก่อนหน้านี้นะครับ
ใช่ครับ
เพราะเหตุนี้ fitting ถึงสำคัญครับ คือจะได้มาดูค่า launch angle ค่า angle of attack ต่างๆ และหาก้านที่เหมาะสมนะครับ เดี๋ยวให้โปรบูมตีอีก สามลูก feel รู้สึกหนึบหนึบ
หนึบจัดเลยครับ
หนึบจัดเลย
<laughs>
พอใช้ก้านตัวนี้แล้วเนี่ยเหมือนเราใส่แต่ว่าระยะไม่
หายไม่ขึ้นนะครับ
ไม่มา
ไม่มา
เท่าตัวอื่นๆที่ลองนะครับ เนื่องจากตัว Black เนี่ยน้ำหนัก จะหนักสุดจะเกือบเจ็ดสิบกรัม
อ่า
ก็จะให้ทั้งความหนักแล้วก็ มันแข็งมากด้วยทั้งตรง กริปแล้วก็ตรงปลายนะครับ
อันนี้ลูกที่ห้าใช่ไหมครับ
ครับผมลูกสุดท้ายครับ
ลองเร่งหน่อย
พอโปรบอกจะเร่งแล้วตีโดนกลางนี่ เสียงดีมาก
เท่าเดิม
สามสี่หนึ่งแล้วแต่ในใจน่าจะต้องมากกว่านั้นหรือเปล่าครับ
ใช่ <laughs> เหมือนโดนอยู่นะครับนี่ขนาดเร่งขึ้นมาแล้วนะพี่ว่า
Impact ผมอยากได้อันนึงอยู่บนนี้พี่
ได้ครับ
ตรง cursor เนี่ย
โอเค
คือขึ้นขึ้นจากเส้นเส้นกลางนิดนึง
ได้
แล้วก็มาทางนิดๆคือตำแหน่งตรงนี้โอเคแล้วแต่ว่า
เข้าหน่อยเข้าข้างบนหน่อยนึงเนาะ
อ่าครับ
อืม
คือจะได้เพิ่ม carry ผมชอบนะลูกเนี้ย สามร้อยห้าสิบ
นี่ขนาดไม่ออนนะ
หู สังเกตว่า launch angle คือจะขึ้นหน่อยเนี่ยมาประมาณสิบสองครับและ
อืม
backspin จะลด
ลดเลยใช่ไหม
ใช่อย่างของเดิมที่ launch อาจจะอยู่เก้าหรือแปดแต่ spin อาจจะประมาณ สองพันสี่ร้อย คืออย่างนั้นมันจะพุ่งแต่มี spin อยู่ถ้าเราเอาขึ้นอีกหน่อยแล้ว spin น้อย เนี่ยครับเนี่ยดู carry ดิขึ้นมาถึงสามร้อย
อืม
ยี่สิบสาม อืม สามร้อยหกสิบไม่ง่ายนะครับแต่ว่า high toe นิดนึง
อืม
launch ขึ้นมาหน่อย
แสดงว่าถ้ามันโดนเต็ม
spin สองพัน
ถ้ามันโดนเต็มเต็มมันน่าจะดีหลายลูกนะ
สวยงามครับ สามร้อยหกสิบไม่ง่ายนะครับแต่ว่า high toe นิดนึง launch ขึ้นมาหน่อย
แสดงว่าถ้ามันโดน
spin สองพัน
ถ้ามันโดนเต็มเต็มมันน่าจะดีหลายลูก
สวยงามครับ นี่คือสาเหตุที่ต้องมา fitting นะครับอยากตีสามร้อยหกสิบหลาเชิญนะครับนัดมาได้เลย
มีทุกก้านมีทุกไม้มีทุก
<laughs>
ทุกอย่างให้ลองครับที่นี่
เนี่ยพี่ถ้า loft เข้าพี่สิบห้าใช่ป่ะแต่ launch มันไม่ต่างจาก loft มากนะ
แสดงว่าไม่ต้องเข้าประมาณช่วงนี้เนาะ
ถูกครับแล้วตอนออกรอบที่พี่ตีไม้เดิมมันพุ่งไหม
พุ่งครับพุ่งเลยแหละ พุ่งจนแบบถ้าแบบมันเป็นล็อกเล็กแล้วไม่ได้เป็นตามสั่งอะ บรรลัยเลย
<laughs> เฮ้ยผมว่าลูกนี้ น่าจะดีไหม โอเคอยู่นะ ไปตั้งสามร้อยห้าสิบเจ็ดหลา
ไม่ไม่โดนนะลูกนี้
นี่ไงแต่เนี่ยคือ launch angle เนี่ย
ร้อนมันได้ใช่ไหมครับ
สิบสองคือพี่บอกไม่โดนเพราะว่ามันโดนปลายหน่อย
ปลายใช่
แต่คือพอมันโดนปลายมันเลยมี gear effect ทำให้ลูกมันเลี้ยวกลับเข้ามา
อืม
spin ก็ต่ำด้วยก็เป็นลูก miss hit ที่ที่ดี <laughs> ที่ดีมาก
พอร้อนมันต่ำโดนเต็มยังไงมันก็แค่นี้เนาะ
ใช่คือคือถ้า launch ต่ำอย่างลูกนี้อ่ะ launch เจ็ดเนี่ยครับแต่พอ launch ต่ำแล้ว spin ก็มีด้วยนะทำให้วิ่งวิ่งไม่เท่า
อืม
จบไปแล้วเรียบร้อยกับการ fitting หัว Callaway เอ ไอ Smoke กับโปรบูมนะครับ
ครับ
ดูมันไหมครับ club speed หนึ่งร้อยยี่สิบห้า up อย่างที่บอกจริงๆนะครับ ทีนี้มาดูตัวเลขกันสักหน่อย ตัวเดิมนะครับคือตัว ที เอส อาร์ สาม ball speed ที่ทำได้ดีทีเดียวที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ขณะที่ตัวอื่นๆก็อาจจะมีลงมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบ บ้างนะครับ ส่วน Launch Angle ถือว่าต่ำไปหน่อยนะครับ อยู่ที่ เก้า องศา แล้วก็มี สิบ แล้วก็มีตัว Ventus ที อาร์ Black ที่ลงไปถึง แปดจุดแปด เรียกว่าต่ำไปนิดนึงนะครับ ทีนี้มาดูที่ช่อง Spin Spin ที่โปรตีเนี่ยจะอยู่เฉลี่ยก็จะมี สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อย สองพันหกร้อย ก็มีนะครับ เมื่อกี้ก็ได้แนะนำโปรไปว่าถ้าโปรสามารถปรับ Launch Angle ให้ขึ้นมาหน่อย ประมาณ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง แล้วก็ spin เนี่ยลดนิดนึงอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย หรือ สองพันหนึ่งร้อย ตัว Carry ตรงนี้นะครับ เราจะได้เพิ่มมาถึง สามร้อยยี่สิบ หลา เพราะมีบางลูกที่โปรบูมตีเนี่ย สามร้อยยี่สิบสาม แล้ววิ่งไปถึง สามร้อยห้าสิบ ก็มี อันนั้นคือลูกที่ผมก็พยายามจะบอกตอนฟิตโปรนะครับว่าจุด Impact ควรจะเป็นแบบนี้ มาถึงช่อง Carry นะครับ ถ้าเราดูเนี่ยไม้เดิมของโปรบูมทำไว้ สามร้อยสิบสอง หลา ถือว่าไกลเลยนะครับ นี่เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ไม่ใช่ค่าลูกที่ไกลที่สุด แล้วก็วิ่งไปถึง สามร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ก็มีหนึ่งตัวที่สามารถชนะไม้เดิมได้อยู่ สอง หลา ก็คือตัว เอ ไอ Smoke กับก้าน Ventus ที อาร์ Blue หก เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ไป สามร้อยสิบสี่ หลา แล้วก็ Total ถึง สามร้อยสี่สิบสอง เดี๋ยวเราไปดู Club Data กันครับ ในส่วนของ Club Data ก็ตัว ที เอส อาร์ สาม เนี่ย Efficiency ได้ดีที่สุดเลย ส่วน Club Speed ไวที่สุดกลับกลายเป็นตัว ที อาร์ Black ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ค่าเฉลี่ย ไม่รู้ว่าก้านมันหนักเลยรู้สึกว่าต้อง <laughs> ต้อง
ต้องเค้นหน่อยนะครับ
ต้องหวดหน่อยหรือเปล่านะครับ แต่แต่พอ speed เร็วแต่ก้านหนัก Efficiency กลับตก เพราะว่า Impact ไม่ดีเท่านะครับ ให้โปรอธิบายเล็กน้อยครับว่าก้านตัวนี้กับหัวตัวนี้เป็นยังไงครับ
ก็โดยรวมก็ถือว่า Ventus Blue นะครับกับหัว เอ ไอ Smoke นะครับค่อนข้าง match กันดีกับตัวผมนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยก็ถ้ายังไงอยากมาลอง fitting หรืออะไรเงี้ยครับลองมา fitting ที่
ครับผม
Master หนึ่งหกแปด ได้นะครับยังไงเพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างสูงครับ สามารถดูได้ว่าเราอยากได้แบบไหนอะไรแบบไหนยังไงบ้าง ควรจะทำยังไงบ้างอะไรไงบ้างครับ
ใช่ ครับผม คือไม้นี้เนี่ยเหมาะกับโปรบูม แต่ก็เหมาะกับท่านนักกอล์ฟคนอื่นๆหรือไม่ อันนี้ผมก็จะใช้ตัวเลขอธิบายแบบนี้นะครับ เวลามา fitting ก็สามารถนัดเข้ามาได้นะครับ วันนี้ตีกับโปรบูมจนเหนื่อยอยู่นะครับ น่าจะได้ไปอยู่ สามสิบ กว่าลูกได้ ก็ขอบคุณโปรบูมมาก
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
นะครับ
ขอบ
ท่านนักกอล์ฟที่ชมอยู่ ถ้าชอบคลิปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ หรือจะนัด fitting driver ก็เชิญได้เลยนะครับ นัดกันมาได้ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ